หมวกคุณวะโอ๊ต
ไม่คุ้นหรอก
ไม่คุ้นหรอกใช่เลยใช่ไหม มีหักคอด้วยตอนนู้น ตอนนู้นมีหักคอด้วยโอ้วันนี้
เออเฮ้ยพอเขาเร่งเร่งปุ๊บมันกดตูดลงนะ
ใช่พี่
ยังไม่กล้ากับรถยังไม่กล้ากับรถ แกยัง soft
ผมบอกแล้วอย่าแรงนะ
soft รถก่อน soft รถก่อน
เออแต่เหมือนก่อนลงแกบิดส่งต่อเนาะ
ล้อมันจะหมุนไงเออ
ตูดมายุบใช่ไหม
กินเหล้าทุกวัน
นี่นักแข่งระดับประเทศนะครับมาซ้อมมา first รถ
กินเหล้าอย่างเก่งอ่ะไหนไม่ทัน
ไอ้เหี้ยกล้องตัวนี้ทำไมกลับหน้าไม่ได้วะ จอมันฝ้า นี่มันลองรถให้นะพี่กุย
เขาจะเปิด
ไปเปิดคันนี้ก่อนเนาะ
นู่น
ลองเนินนู้นใหม่ใช่ไหม
พอเร่งพอเร่งเร่งขึ้นหลังปุ๊บ
หลังมันลงเลย
เร่งแต่เปิดคาร์ดนะ
เร่งแบบ
แก้เหมือนแก้อาการนะ
ปล่อยขากระชากแฮะ
แก้ทางรถ
เออ
ไม่ <laughs> ไม่จับตั้งนาน
แล้วมันจะยืนทุก เข้ากับตัวรถเลย ยาวนะผมไม่กล้าโดดเลย มันแบบผมเคยโดดทีนึงแล้วมันโชกหน้ามันลงปักนี้เลย
มัน อย่างเงี้ยเขายังว่าแหละเขา test ดูโช้คไงว่ามันกระแทกได้ขนาดไหน
ผมบอกว่าไม่ต้องขับแรงนะเอาแบบพอดีพอดีนะพี่
ได้เห็นหมดแม็กแน่เลย
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮียแก้สวยว่ะสวยสวยแก้แบบเมื่อกี้
ใช่
เหมือนเขาเร่งปุ๊บตูดมันลงอะนะ
ใช่ใช่พี่
เฮ้ยสวยสวยสวยยิงถ้า เริ่มมีใจแล้วเริ่มมีใจแล้ว
ขอไปขับ อยู่นี่
ดีๆครับ หลุดแล้วหลุดแล้ว
ว้าปัดตูดอะ ว้าปัดตูดปัดตูด
ยังเอา โย ถ่ายรูปมันน่ะ